เฮ้ยน่าเบื่อจังเลยดูทีวีแก้เซ็งหน่อยดีกว่า เอ๊ะนั่นมันตัวเรานี่นะทำไมตัวทำไมถึงเป็นแบบนั้นวะยุ้ยไม่ได้การแล้วอย่างนี้ก็ต้องไปจนตัวเลย ขี่เฮลิคอปเตอร์ไปนี่แหละ ไอ้เจ้าแกฉันก็ต้องหาได้ว่าใครเป็นคนติดภาพแบบนั้นลงไป เอาล่ะได้แค่เป็นตรงนี้แหละ จี พี เอส ของมันนะบอกไว้แบบนี้เลย ฉันก็ต้องไปให้ได้เตรียมพร้อมเสร็จฉันได้เลย เอาล่ะถ้าเอาล่ะนั่นก็เป็นที่นี่แหละถ้าเกิดฉันไปถึงเมื่อไหร่นะเดี๋ยวแกเจอดีแน่ไอ้คนที่โพสต์รูปที่ฉันใส่หูแมวไป เอาล่ะมาถึงเรียบร้อย เอาล่ะนี่คือประตูสินะ เอาล่ะถ้างั้น ฉันก็เปิดเข้าไปเลยแล้วกันนะ ไอ้คนที่โพสต์รูปแมวของฉันลงไป เออเดี๋ยวก่อนนะ นี่มันไม่ใช่อย่างที่ฉันคิดเลยนี่นะ มันควรจะเป็นคนสิ ไม่ใช่ระเบิด โอ้ย นี่คิดภาพหลอนไว้เหรออายุบ้าโอ้ย ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งตกระเบิดนะเว้ยไอ้เจ้าระเบิดบ้า ไอ้เจ้าบ้าเอ้ยไม่ไม่เฮ้ยเดี๋ยวตกข้างล่างเออโอ้โห มีเกาะอยู่ตรงนี้พอดีเลย เอาสวัสดีเพื่อน เอาเอาว่าไงเจ้าสีแดง เอาเอาว่าไงเจ้าสีน้ำเงินเฮ้ยนี่นายมาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยอ๋อเราฉันกำลังโพสรูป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 ภาพของนายอยู่อะว่าจะใส่หูแมวอะถ้าเป็นนายกันเราหันจัดการแน่ไอ้สีน้ำเงินบ้าเอ้ย